ตอนนี้นะครับก็เข้าไปวันที่สามแล้วนะฮะ นี่ก็เวลาอยู่ที่สามสี่ทุ่มครึ่งนะครับ วันนี้ค่อนข้างเป็นวันที่หนักสำหรับพี่นัทเพราะว่าไม่มีใครอยู่เลยวันนี้ผมก็ออกไปธุระเรื่องพระนเรศวรครึ่งวัน น้องๆวันนี้ก็กลับเร็วกันหมดนะฮะ ดูซิเป็นไงครับ
อืมสบายดีค่ะ
เอาความจริง
<laughs> เหนื่อย
เอาความจริง ตอบตามจริง
เหนื่อยมาก
อ่ามันต้องอย่างนี้ นี่คือเรียว นี่คือเรียลลิตี้ เราต้องตอบความจริง เป็นไงวันนี้อะ
โคตรเหนื่อย
ยังไงบ้าง
เหนื่อยมากวันนี้ทำฝาท้ายไป
อ่าทำฝาท้าย
ค่ะก็
ฝาท้ายก็คือฝา ฝา ฝาปิด
กระโปรง
อันนี้
ใช่ค่ะ ตรงนี้
ฝาท้ายคือฝาปิดอันนี้อันหนึ่งอ่า แล้วไงต่อ
แล้วก็ฝาท้ายอันนี้นะคะ
ครับ
วันนี้ก็เสียไปอันหนึ่ง
เสียไปอันหนึ่ง
ใช่
จากการ
จากการหน้าหนึ่งไม่มีคนช่วยจับไม่มีทีม
อ่า ไม่มีทีมแล้ว
มีแค่คนเดียวทำคนเดียว
อ่า แล้วไงต่อ
ค่ะ เอ่อคือมัน คือมันผืนใหญ่นะคะแล้วก็หลังกระดาษมันไปติดสติกเกอร์มันทำให้เกิดดึงออกแล้วมันก็ยังค้างอยู่แผ่นหลังมันยังค้างอยู่อะไรเงี้ยใช้ไม่ได้
อืม เลยใช้ไม่ได้เสียไปหนึ่งแผ่น
ค่ะ
แต่ก็ติดไปแล้วผ่านไปแล้วต่อมานี่ก็คือทำประตู
ก็ติดไปแล้ว ก็มีชิ้นข้างในนี้
ดาม อ่า โอเค
แค่นั้นแล้วก็ประตูกำลังจะเสร็จ
ประตู ประตูกำลังจะเสร็จ
เหลือเก็บ ใช่ค่ะ
อ่า ประตูนี้เสียไหม
ประตูนี้ไม่เสียเกือบอีกนิดเดียว
อ่า อีกนิดเดียวเสียก็คือเกือบ
ค่ะ
คือไม่เสีย ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการเก็บพับมุม
ใช่ค่ะ
เจอปัญหาอะไรบ้างกับวันนี้
ก็วันนี้ก็เรื่องทีมไม่มี
ไม่มีคือพูดง่ายๆทำคนเดียว
คนไม่มี ใช่ค่ะ ก็มีช่วงเย็นก็มีแก๊งมีบิ๊กเข้ามาช่วยนิดหน่อยกับน้องไผ่
อ่า อ่า อ่า
ช่วงหัวค่ำแล้วแหละ
ช่วงหัวค่ำแล้ว
ก็มาเก็บตรงนี้ค่ะ
อ่าฮะ แล้วมีอะไรอีกนอกจากทีม
ก็ในส่วนของเอ่อความยาก
อืม
ในตัวที่มันมีหูหูช้างตรงเนี้ยค่ะ
อือฮึ
อ่าฮะมันทำให้เราทำงานยาก
ทำให้เราทำงานยากขึ้น
ใช่
ทำงานยากขึ้น
ค่ะแผ่นนี้ก็เกือบเสีย
แผ่นนี้ก็เกือบเสียแล้วอะไรอีกอะ
ใช่
ไหนลองค่อยๆวิเคราะห์ประมวลผล
อ่าฮะก็คือก็ก็มีแค่นี้แหละแล้วก็เหนื่อย
ความเหนื่อยล้า
วันนี้เหนื่อยมาก
รู้สึกล้าตึงมือมาก
ใช่มาสามวันแล้วติดติดแล้ว
อ่า
อะไรอย่างนี้ค่ะ
คือ ต้องบอกอย่างนึงว่า มันเป็นเรื่องธรรมดามากสำหรับช่างสติกเกอร์ เพราะว่ามันล้ากันทุกคนต่อให้เก่งให้ตายเป็นเทพเทวดาอย่างไรก็ตามหรือคนธรรมดาสุดท้ายทำรถหนึ่งคันเนี่ยลากเลือด
ค่ะ
นะฮะในการทำในอย่างปราณีตนะ
อืม
มันต้องใช้สมองทุกอย่างแม้แต่รอยกรีดแต่ละรอยเนี่ยโอ้ต้องค่อยๆบรรจงกรีดมันจะเครียดกว่าการที่ ทำโดยไม่คิดอะไรทำโดยที่ไม่คำนวณทำโดยที่กรีดไปทรงๆยาวตัดสั้นต่อไม่พอซื้อใหม่มันไม่ใช่อย่างนั้นคือการทำงานที่เป็นศิลป์จริงๆเนี่ยมันจะตึงไปหมดเลยสมองเราก็ต้องค่อยๆกรีด เมื่อรู้สึกเนี่ยอย่างวันแรกมันจะมีความรู้สึกอย่างหนึ่งว่าพอทำงานไปชิ้นหนึ่งเกือบเสร็จแล้วแค่สมาธิเราพลาดนิดเดียวเราทำมันขาดหรือทำมัน เสียหายแค่มีรอยนิดเดียวปุ๊บเสียความรู้สึกทันที
ใช่ค่ะ
นั่นคือคำว่าสมาธิ สมาธิเป็นสิ่งสำคัญในการทำงานเลยครับเราต้อง control เราต้อง concentrate กับ กับงานที่เราทำ ใช้ศัพท์ถูกปะน่าจะใช่นะเท่าที่เรียนมาลืมไปละเอ่อเราต้องเขาเรียกมีสมาธิกับการทำงานนี้แล้วก็ เอ่อพยายามให้มีข้อผิดพลาดน้อยที่สุดเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะเกิด feel แบบวันแรกคือพอพลาดปั๊บอารมณ์เสียทันที พลาดปั๊บมันหงุดหงิดเลยแล้วมันจะพานทำให้เรา ทำงานชิ้นอื่นๆต่อไปไม่ได้ เราต้องพยายามหนึ่งถ้ามันพลาดแล้วต้องเริ่มต้นกันใหม่ต้องปรับอารมณ์กันใหม่ที่จะไม่ให้มันหงุดหงิด เพื่อให้งานออกมาได้ดีแล้วก็มีความมีคุณภาพนะฮะ นี่แหละมันก็คืออย่างหนึ่งที่ที่ที่เราพบเจอกันตั้งแต่วันแรกวันที่สองมันก็จะหงุดหงิดใจมันจะคาใจอะ ชิ้นเบ้อเร่อมองเห็นแผลตรงนี้นิดเดียวอยู่จุดเดียวเนี่ย มันก็จะหงุดหงิดบ้างอ่ะดังนั้นเราต้องคุมอารมณ์เราให้อยู่คือพูดง่ายๆมันเหมือนเราใช้สมาธิกับ ใช้เหมือนฝึกสมาธิไปในตัวเราต้อง เขาเรียกหรือถ้าเราเริ่มหงุดหงิดปั๊บ เหนื่อยมากล้ามากเริ่มหงุดหงิดเริ่มเริ่มกรีดไม่ปานี่แล้วมันเริ่มอะไรมันก็เริ่มต้องการให้ไวไวหยุดเลย เดินไปพักหาน้ำหาท่ากินขับไปหาซื้อของกินหรือหายใจหายคอสักสิบห้านาที ให้มัน ปรับอารมณ์ตัวมันให้ได้ก่อนเพราะถ้าเรายิ่งฝืนที่จะ ทำงานนี้ไปเนี่ยทุกอย่างมันจะ จบออกมาไม่สวย นะครับยังไงวันนี้เชียร์ให้ชิ้นนี้จบเร็วๆแล้วกัน
ค่ะ
และขอให้สำเร็จนะโอ้โหวันนี้เพิ่งมาถ่ายกลางคืน
ขออย่าให้พลาด
ยังสู้อยู่นะ ยังสู้อยู่นะ
ค่ะ
โอเคครับ
ยังไม่เสร็จ